เออไปลูกไป
ตลอดตาดาวเทียม
เอาปอปอลูกปอปอไป เก่ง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 
เนียนะเนียนะ
กลางลูกกลางเออ
ส่งไปให้ต้น
เออ
ผู้ใดไปซ้ำให้
ใครซ้ำ
แม่เบอร์สองยิงเขาผู้ใดไป
ต้นนั่นแหละมันซ้ำ
ไม่ใช่
ใครนอกกรอบเด้
บอลออกมาเหรอเด้
ใครซ้ำ
ใครใครว่าซ้ำให้
แล้วใครไปซ้ำ
ใครลูก
ว่าจ้างไร
เบอร์ไหนนะ เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองก่อน
ใครล่ะ ไหนไหนไหน
ไหนไหนบอกเออเออไหนไหนไปซ้ำ
เร็วลูกไปได้มามาลูกมาเออเออ
ต้นนะต้นนะ
เออโอ้ยเสียดาย
เอามา
เออ
แม่
บอลเขาหาลูกไผแม่ก็ตกใจ
บอลบอลจะเข้าสนาม
ขวัญออกมา เอามาให้น้อง เอามาให้น้อง
ว่าแต่เขาวงไหนนี่ ไม่ได้เขาวงไหนมีเสียงวงนั่นโลด
พ่อบ่จะเอาอีกบ่เอาอีกบ่
แล้ว
เขา
ของพี่ของแม่นกน้องพี่เมียกับพี่นาย
ครับ
เออสวย
อุ้ยอย่ามาขี่หลังแม่
เก็บเก็บบอกกันบอกกัน
เอาเอา
เล่นไหม
ไม่เจ็บ
เอาไปลูกเอาตูไปมา
ส่ง
ให้มาสิ
เนี่ย
ปอนปอนเข้าเข้าเข้า
เนี่ย
โซ่โซ่เอาลูก
เข้าตัวเร็วกันนั้นไหนเข้าตัว
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
มีมีมีมา
มีมี
มีมาช่วยกันนะป๊อ
โอ้ย
ปัง
เข้าบอล
เข้าบอลหน่อยลูกเออ
นี่เล่นกันนี่เก็บไว้เก็บไว้ให้เลยจะให้ก็ให้จะทำอะไรก็ทำ
เขาตู้บ่มีแห้ง
อย่าคิดนานดิ
เพราะว่า
ไหนมาไหนมามา
ไหนไหน
ไปเร็ว
ไหนไหนไหนหน้าอยู่
เอาต้น
เอา เอา
เออ โอ้ยโอ้ย อุ้ยเสียดาย
ไปไหน
มันมีมารยาทบอก
ถ้ามีคนซ้ำเนาะ
เออมันมีมารยาท
ไม่มีคนซ้ำ
มันอยากฟัง
เออ
บ่มีมาเลย
จับบอลหน่อยลูกอุ้ยถ้าจับบอลนี่ได้เลยนี่
กางเกงกับไปจับขี้เดียดลูกข่อย
เพิ่นฟันขืน
เออ
เออ
มา
สาดไปก่อนลูกสาดไปก่อน
ลงมา
เอา
โอ้ยเร็วๆหน่อยลูกเอ้ยโอ้ย เป็นเลยตั้งเต่า
เอาตัวกับกายเสียงบอกกันดิกาย
ยิ่งบ่ได้สามลูกบ่ได้เมื่อเด้อมื้อนี้
เอาสามแต้มเลยลูกเด้อ
มาหรอเอ้า ไม่บ่เห็น ท่านประธานอันสโมสรอุบลคิดเอ้ยไอ้อุบลยูที่อะคาเดมี่
พอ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 
บอจิตใจมันฝังหลุมอยากแก้แค้น
เออนั่นแหละ
เป็นตาสร้างแห่งนะเด็กหน่อยอยู่โรงเรียน
เล่นเลยอย่ากัก
อยู่เฉย
เขาตูเอาให้อยู่หน่อย
นี่ไง
ๆเบาเบา
ไม่ได้กินข้าวมาลูกไอ้
ได้กินข้าวไหมมามาไหมเมื่อเช้านี่
กินข้าวอยู่ข้าวมึงสั่งคุณแม่ไง
ไปล่ะ
ตายละพาดหอดแม่ละบัดนี้
แม่บ่ได้ยินนั่นลูกกินข้าวอยู่บ่แม่
นั่งลงนั่งลงอย่าวุ่นวาย
ได้กินข้าวอยู่บ่มื้อเช้า
ไปหาป๋า ไปหาป๋า
นิดนึงเอาอีกแล้ว
ให้เขาอยากแม่ไว้ไว้ ห้ามกวนแม่
สองตัวสองสองตลอดเลยพ่อพ่อ
เอาลูกเอาเอาตูเอา
เอา โอ้ย
กรูกรูกรูตรายตรมไป
แม่เริ่มบอกว่าเป็นภาษา
เอาอะไรนี่ ลูกผู้ใดจะมาเอาเด้อ มาลูก
ลูกผู้ใดก็มาเอาเด้อ คอยแบ่งออกให้แล้วมาเอาเด้อ
เข้าบอลเลยลูกเข้าเลยเข้าเลย
โอ้ย ปวด ถ้าจะอยู่กับแม่ก็อยู่เฉยๆห้ามซนไม่งั้นจะไล่กลับ
แม่กำลังมีอารมณ์ตอนแรกอายุปุ่นอยู่ค่ะ
ที่นั่งแม่บ่มีได้แถว
บอ
นี่หยังอ่ะ
โอ้ลืมไปว่ามี
นั่งหานั่งเอาด้วยเขา
เจ็บข้อเบิด
พูดเพิ่งพูดจะเพิ่งเมา
นี่ยัง มันสิเข่าอยู่ด้วย
ไม่หนังกัน
เขาเพิ่งมาได้นะ
เสียวดิ
น้องปลาอย่ามือกระดุกกระดิกแม่ที่หล่ะ
อืม
เผลอแป๊บ
ก็เตะดูเถอะเดี๋ยวนี้เฮ้อเออ
เสียว
ใส่
เหยียบตีนน้องเด้อ
จ้า
น้องเฉียบมือผี
น้องอยากตายว่ะ
อืม นั่งลง
เตะบอลมาล็อกตอกแตกกันอยู่
เออ
มาเล่นเตะบอล
มือนี้เนาะ มือนี้ก็เล่นบ่ดีค่ะ
บ้านบ่ได้สอบ
มืออันแข่งมือวันแม่น่ะเล่นไม่ดี
มันบอลหน่อย บอลหน่อยสนามใหญ่ส่งผ่านมาสนามใหญ่ทุกมือ
เศร้าดื้อเลยเว้ยแม่หายเอาบาทเดียว
ป๋อ เคลียร์บอลให้มันแรงๆกว่านั้นได้ไหมป๋อ ฮะมีไม่แรง
แผลน้ำแขนศอก จะดื้อคัก
นี่มือน่ะก็นั่งเปิดอยู่วันแม่
คุณน่ะบ่ค่อยจะค่ะบ่ค่อยจะดื้อ
บ่ดื้อบ่ดื้อ
บ่ดื้อเลย
บอลกินแดน
เตะบอล
ไม่ต้องรีบ รีบไปไหนฝากมาเลยก้างนั่นแหละ
ขาก็เง่ากว่า
จักส่วง ขาเขายาวกว่าตั้งหลายส่วง
เราไปถึงก่อน
แม่ใครเป็นคนรับ
ใครเป็นคนรับก็ประตูผู้รักษาประตูสิลูก
เตะไปได้ครึ่งนึง
เรียบร้อยให้แม่ใครเป็นคน
เอาอ่อนเด้
แทนพี่มา
บดที่เข่าแม่เด้
เออบดที่เข่าแม่เด้เดี๋ยวแม่สิบือ
หนูไปรับแทนพี่ไหมครับ ไปไหม
ไม่คนละตัวเลยคนละตัวเนี่ย
เยอะรู้เรียบร้อยแล้วเว้ย
อย่านะ
อันสองห่อนี่
เข้าไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
สวย
กาย
ไกลเน้นกว่านั้นอย่ายิงประตู
ถอยก็ดูบอลหน่อยที่ละลูกแลนก้มหน้าก้มตาแลน
ปอไม่ต้องมาเยอะปอไม่ต้องมาเยอะบุกเข้าไปเห็นไหมข้างในสองตัว
มันรีบอ่ะ
โอ้
ปอเก็บลูกเก็บ
เอาวิ่งเลยวิ่งทันทันทันมา
มี่
มามามี่
มา
นี่ตายนี่
ไกลเหรอ
ปล่อยออกปล่อยออก
ไป
ไปลูก
เออ
ไกลเก็บกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่อยู่เว้ย
คุณสาเสร็จหรือยังคะเมียไม่ได้เชียร์เลย
ประตูแล้ว
เออจูเนียร์ จูเนียร์มันแลนเร็ว
เฮ้ย
เอา ออกไปให้ไหน
ไปไหนนะ
ดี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 ไปไปไปดีดีดีไปโอ้ย
มาเจอกอง
ใหญ่
เขา
โอ้เราจอดรถไว้เป็นทะแยงมุมไปเลยแล้วยานคนเขาผืนที่
จอง จองรถ
เอารถจอดกันพื้นที่เลยไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยมาอาดีโอ้ยค่ะมาได้เสียเลยค่ะสามีอยู่ค่ะสักครู่ค่ะคุณยายค่ะ
ต้นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว คุณไก่อย่างเดียวดิ ยังมาเครียดน้ำข่อยนะคุณไก่ เจ้าเครื่องมาบังข่อย
เขาบ่ให้นั่ง
ก็บ่เห็นนะ
บ๊ายบาย
อันภาพเคลื่อนนี่ไปกับ
ไปเลยนี่ไปเลยเขาเดิน
ภาพมันสีสันไหวเลยนี่
สอง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เมียเจ้าเลย
มาทางพี่
ขวัญนั่งดีๆลูก
ปอนมองเลยนะปอนมองเลยปอนปอนมองเลย
โอ้ยนิดเดียว
เดียว